อุปาทานปริตัสสนาสูตร ว่าด้วยความสะดุ้งเพราะถือมั่น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงความสะดุ้งเพราะความถือมั่น และความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ถือมั่นแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้น ทูลรับพระดำรัส พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสดังต่อไปนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ความสะดุ้งเพราะความถือมั่น ย่อมมีอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วในโลกนี้ มิได้เห็นพระอริยะทั้งหลาย ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ มิได้รับแนะนำในอริยธรรม มิได้เห็นสัตตบุรุษทั้งหลาย ไม่ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษ มิได้รับแนะนำในสัปปุริสธรรม ย่อมเห็นรูปโดยความเป็นตน หนึ่ง ย่อมเห็นตนมีรูปหนึ่ง ย่อมเห็นรูปในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในรูปหนึ่ง รูปของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะรูปของเขาแปรปรวน และเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงมีความหมุนเวียน ไปตามความแปรปรวนแห่งรูป ความสะดุ้งและความเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียน ไปตามความแปรปรวนแห่งรูป ย่อมครอบงำจิตของปุถุชนนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตถูกครอบงำ ปุถุชนนั้นย่อมมีความหวาดเสียว มีความลำบากใจ มีความห่วงใย และสะดุ้งอยู่ เพราะความถือมั่น ย่อมเห็นเวทนาโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีเวทนาหนึ่ง ย่อมเห็นเวทนาในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในเวทนาหนึ่ง เวทนาของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะเวทนาของเขาแปรปรวน และเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงมีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งเวทนา ความสะดุ้งและความเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งเวทนา ย่อมครอบงำจิตของปุถุชนนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตถูกครอบงำ ปุถุชนนั้นย่อมมีความหวาดเสียว มีความลำบากใจ มีความห่วงใย และสะดุ้งอยู่ เพราะความถือมั่น ย่อมเห็นสัญญาโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีสัญญาหนึ่ง ย่อมเห็นสัญญาในตน หนึ่ง ย่อมเห็นตนในสัญญาหนึ่ง สัญญาของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสัญญาของเขาแปรปรวน และเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงมีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสัญญา ความสะดุ้งและความเกิดขึ้น แห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียน ไปตามความแปรปรวนแห่งสัญญา ย่อมครอบงำจิตของปุถุชนนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตถูกครอบงำ ปุถุชนนั้นย่อมมีความหวาดเสียว มีความลำบากใจ มีความห่วงใย และสะดุ้งอยู่ เพราะความถือมั่น ย่อมเห็นสังขารโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีสังขารหนึ่ง ย่อมเห็นสังขารในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในสังขารหนึ่ง สังขารของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสังขารของเขาแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงมีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสังขาร ความสะดุ้งและความเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสังขาร ย่อมครอบงำจิตของปุถุชนนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตถูกครอบงำ ปุถุชนนั้นย่อมมีความหวาดเสียว มีความลำบากใจ มีความห่วงใย และสะดุ้งอยู่ เพราะความถือมั่น ย่อมเห็นวิญญาณโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีวิญญาณหนึ่ง ย่อมเห็นวิญญาณในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในวิญญาณหนึ่ง วิญญาณของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะวิญญาณแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงมีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งวิญญาณ ความสะดุ้งและความบังเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งวิญญาณ ย่อมครอบงำจิตของปุถุชนนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตถูกครอบงำ ปุถุชนนั้นย่อมมีความหวาดเสียว มีความลำบากใจ มีความห่วงใย และสะดุ้งอยู่ เพราะความถือมั่น ภิกษุทั้งหลาย ความสะดุ้ง เพราะความถือมั่นย่อมมีอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ความไม่สะดุ้ง เพราะความไม่ถือมั่น ย่อมมีอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นพระอริยะทั้งหลาย ผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ผู้ได้รับแนะนำดีแล้วในอริยธรรม ผู้เห็นสัตตบุรุษทั้งหลาย ผู้ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษ ผู้ได้รับแนะนำดีแล้วในสัปปุริสธรรม ย่อมไม่เห็นรูปโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนมีรูปหนึ่ง ย่อมไม่เห็นรูปในตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนในรูปหนึ่ง รูปของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะรูปแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงไม่มีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งรูป ความสะดุ้งและความบังเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งรูปย่อมไม่ครอบงำจิตของอริยสาวกนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตไม่ถูกครอบงำ อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความหวาดเสียว ไม่มีความลำบากใจ ไม่มีความห่วงใย และไม่สะดุ้ง เพราะไม่ถือมั่น ย่อมไม่เห็นเวทนาโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนมีเวทนาหนึ่ง ย่อมไม่เห็นเวทนาในตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนในเวทนาหนึ่ง เวทนาของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะเวทนาแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงไม่มีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งเวทนา ความสะดุ้งและความบังเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งเวทนา ย่อมไม่ครอบงำจิต ของอริยสาวกนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตไม่ถูกครอบงำ อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความหวาดเสียว ไม่มีความลำบากใจ ไม่มีความห่วงใย และไม่สะดุ้ง เพราะไม่ถือมั่น ย่อมไม่เห็นสัญญาโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนมีสัญญาหนึ่ง ย่อมไม่เห็นสัญญาในตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนในสัญญาหนึ่ง สัญญาของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสัญญาแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงไม่มีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสัญญา ความสะดุ้งและความบังเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสัญญา ย่อมไม่ครอบงำจิต ของอริยสาวกนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตไม่ถูกครอบงำ อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความหวาดเสียว ไม่มีความลำบากใจ ไม่มีความห่วงใย และไม่สะดุ้งเพราะไม่ถือมั่น ย่อมไม่เห็นสังขารโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนมีสังขารหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนในสังขารหนึ่ง ย่อมไม่เห็นสังขารในตนหนึ่ง สังขารของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสังขารแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงไม่มีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสังขาร ความสะดุ้งและความบังเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งสังขาร ย่อมไม่ครอบงำจิตของอริยสาวกนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตไม่ถูกครอบงำ อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความหวาดเสียว ไม่มีความลำบากใจ ไม่มีความห่วงใย และไม่สะดุ้ง เพราะไม่ถือมั่น ย่อมไม่เห็นวิญญาณโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนมีวิญญาณหนึ่ง ย่อมไม่เห็นวิญญาณในตนหนึ่ง ย่อมไม่เห็นตนในวิญญาณหนึ่ง วิญญาณของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะวิญญาณแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป วิญญาณจึงไม่มีความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งวิญญาณ ความสะดุ้งและความบังเกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดแต่ความหมุนเวียนไปตามความแปรปรวนแห่งวิญญาณ ย่อมไม่ครอบงำจิตของอริยสาวกนั้นตั้งอยู่ เพราะจิตไม่ถูกครอบงำ อริยสาวกนั้นย่อมไม่มีความหวาดเสียว ไม่มีความลำบากใจ ไม่มีความห่วงใย และไม่สะดุ้ง เพราะความไม่ถือมั่น ภิกษุทั้งหลาย ความไม่สะดุ้ง เพราะความไม่ถือมั่น ย่อมมีอย่างนี้แล ปฐมอุปาทานปริตัสสนา สูตรที่7 จบ ทุติยอุปาทานปริตัสสนาสูตร ว่าด้วยความสะดุ้งเพราะความถือมั่น สูตรที่2 ณ กรุงสาวัตถี ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงความสะดุ้งเพราะความถือมั่น และความไม่สะดุ้งเพราะความไม่ถือมั่น แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ก็ความสะดุ้งเพราะความถือมั่นย่อมมีอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ย่อมตามเห็นรูปว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา รูปของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะรูปแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ จึงเกิดขึ้น ย่อมเห็นเวทนาว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา เวทนาของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะเวทนาแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะจึงเกิดขึ้น ย่อมเห็นสัญญาว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา สัญญาของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสัญญาแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดขึ้น ย่อมเห็นสังขารทั้งหลายว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา สังขารทั้งหลายของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสังขารทั้งหลายแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัส และอุปายาสะจึงเกิดขึ้น ย่อมเห็นวิญญาณว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา วิญญาณของเขานั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะวิญญาณแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัส และอุปายาสะจึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ความสะดุ้งเพราะความถือมั่น ย่อมมีอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ก็ความไม่สะดุ้ง เพราะความไม่ถือมั่นย่อมมีอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ได้สดับแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นรูป ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา รูปของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะรูปแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะ จึงไม่เกิดขึ้น ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เวทนาของอริยสาวกนั้น ย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะเวทนาแปรปรวน และเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะ จึงไม่เกิดขึ้น ย่อมพิจารณาเห็นสัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา สัญญาของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสัญญาแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะจึงไม่เกิดขึ้น ย่อมพิจารณาเห็นสังขารว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา สังขารของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะสังขารแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะจึงไม่เกิดขึ้น ย่อมพิจารณาเห็นวิญญาณว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา วิญญาณของอริยสาวกนั้นย่อมแปรปรวน ย่อมเป็นอย่างอื่นไป เพราะวิญญาณแปรปรวนและเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสะจึงไม่เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ความไม่สะดุ้ง เพราะความไม่ถือมั่น ย่อมมีอย่างนี้แล ทุติยอุปาทาน ปริตัสสนา สูตรที่ 8 จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 17 สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ข้อที่ 31 ถึง 35 หน้าที่ 18 ถึง 22